สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกร็ดความรู้ตอนที่ 29 มาพูซอรัส นักล่าจากมาปูเช่ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่องผมจนมาถึงขนาดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าผมจะทำได้ถึงขนาดนี้นะครับ คิดว่า 30 sub อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆนะครับ intro มา มาพูซอรัส ชื่อของมันมาจากภาษากรีก มาพูเช่ แปลว่าพื้นดิน ส่วนซอรัส แปลว่ากิ้งก่า ซึ่งก็รวมกันเป็นกิ้งก่าพื้นดินนะครับ ซึ่งตอนที่ผมรู้ครั้งแรกนะผมก็งงว่าทำไมชื่อมันแปลกๆอะ มันมีชีวิตอยู่ในช่วงต้นยุคครีเทเชียส ในประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งมันมีลักษณะที่คล้ายกับญาติของมัน จิแกโนโตซอรัส แต่มีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย มาพูซอรัสมีความยาว 10 ถึง 12 เมตร และมีความสูง 4 เมตร ซึ่งมันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดเทียบเคียงกับทีเร็กซ์เลยครับ มาพูซอรัสมีรูปร่างผอมเพรียวและว่องไวก็จริง แต่ว่ามันมีความแข็งแรงมากเลยนะครับ มันถูกค้นพบซากฟอสซิลครั้งแรกในปี 1995 ในปาตาโกเนียประเทศอาร์เจนตินา โดยฟอสซิลของมันอยู่ในหินตะกอนที่ทับถมกันมาตั้งแต่ 100 ล้านปีก่อน ซึ่งมันมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับจิแกโนโตซอรัสและก็ทีเร็กซ์แต่ว่ามันมีฟันที่คมกว่ากะโหลกเบากว่า และขาหน้าแข้งของมันยาวกว่าทั้งสองตัวเลยครับ และขาหน้าแข้งของมันเป็นขาหน้าแข้งของไดโนเสาร์กินเนื้อที่ยาวที่สุดเลยครับ ไดโนเสาร์กินเนื้อตัวอื่นมักจะออกล่าตัวเดียวเพียงลำพัง แต่ไม่ใช่กับมาพูซอรัสครับ มันออกล่ากันเป็นฝูงครับ ซึ่งมันจะต้องล่าเหยื่อของมันให้ได้ ซึ่งเหยื่อของมันไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ นั่นก็คืออาร์เจนติโนซอรัสครับ ไดโนเสาร์กินพืชคอยาวโซโรพอดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มันจึงต้องออกล่าเป็นกลุ่มครับ ซึ่งถ้ามันออกล่าเพียงลำพังนะครับ มีหวังโดนอาร์เจนติโนซอรัสกระทืบได้ครับ แต่ว่าถ้าออกล่าเป็นฝูงก็มีโอกาสที่จะล้มเจ้ายักษ์นี้ได้ครับ ฟันของมาพูซอรัสถูกสร้างมาเพื่อเฉือนและหั่นชิ้นเนื้อเป็นชิ้นๆ ซึ่งคล้ายกับมีดหั่นสเต็กนะครับ ซึ่งถ้าใครเอาชิ้นส่วนใดไปจับฟันเจ้ามาพูซอรัสนะครับ ชิ้นส่วนนั้นจะขาดแน่นอน ฟันของมันแหลมมากๆนะครับ แต่เสียดายที่ขาหน้าของมันสั้นกระจิ๋วหลิวมากนะครับ แต่ว่ามันยังมีเล็บ3กรงเล็บที่พร้อมที่จะตะปบเหยื่อได้นะครับ ซึ่งมันยังใช้งานได้อยู่นะ ไม่เหมือนกับทีเร็กซ์นะครับที่ใช้อะไรไม่ได้เลย ส่วนตัวผมอยากให้เจ้ามาพูซอรัสนะครับไปโผล่ในจักรวาลหนัง Jurassic World กันด้วยนะครับ ซึ่งเพราะว่าถ้ามันไปโผล่ในจักรวาลหนัง Jurassic World ก็อาจจะทำให้มันโด่งดังขึ้นมานะครับ เพราะว่าไดโนเสาร์ตัวไหนที่ไปโผล่ในจักรวาลหนัง Jurassic World มันก็ดังหมดเลยครับ ซึ่งดังสุดก็น่าจะเป็นทีเร็กซ์นะครับ แล้วก็ไม่มีใครจะมาเป็นแชมป์แทนได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เกร็ดความรู้ตอนที่ 29 นะครับ มาพูซอรัสกิ้งก่าแห่งมาปูเช่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย